Okay, let's go.
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับลูกหมูเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ เจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของบริษัทเพชรยนต์รถมือสองนั่นเองนะคะ วันนี้นะมาอัปเดตสต็อกของรถกระบะที่เรามีอยู่นะคะ แล้วก็พร้อมขายกันดีกว่านะคะ ด้านหน้าที่เรียงกันอยู่นี้นะคะ ก็จะเป็น isuzu นั่นเองนะคะ จะมีรุ่นไหนอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันได้เลยนะคะ เริ่มกันที่คันแรกเลยค่ะพี่ๆค่ะ คันนี้นะคะเป็นตัว X Series เลขไมล์ 78,000 นะ ได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ มีไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกให้แล้วนะคะ คงคุณภาพของ X Series ไว้เลยคันนี้นะ เดี๋ยวพาไปชมภายในกันนะคะ คันนี้นะคะภายในเนี่ยได้เบาะหนังนะอ่ะมืดเลยนะคะพี่ๆอ่ะคันนี้นะคะภายในได้เบาะหนังนะคะ สีดำนะคะ มีโลโก้ X Series ให้แล้วนะ ได้จอทัชสกรีนค่ะพี่แอร์หมุนใช้งานง่ายๆ เกียร์ออโต้ด้วยนะ คันนี้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ คันนี้นะคะราคา 679,000 รถปี 2021 ไมล์ 78,000 ฟรีดาวน์ได้ผ่อน 12,000 นะคะ ด้านหลังของคันนี้นะคะพี่ๆ มีแอร์หลังให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ด้านหลังก็ได้เป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันนะ โลโก้นะคะ roll bar มีให้ครบคันนะคะ ตามสไตล์ของ X Series เขาเลย ไฟท้ายมีให้เซ็นเซอร์มีให้นะคะ กล้องถอยมีให้แล้วครบคันเลยนะคะ ป้ายทะเบียนเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ หรือใครชอบสีเทาแลมโบนี่เลยนะ แสงตรงนี้มันไม่ย้อนด้วยนะคะ คันนี้นะคะเป็นตัวสีเทาแลมโบนะ มีกล้องถอยนะคะ สวยงาม คันนี้เดี๋ยวเราไปชมด้านหน้ากันนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นตัว Isuzu D-Max เครื่อง 1.9 นะคะ คันนี้นะเป็นตัว 1.9 L นะคะ รถปี 22 ไมล์ 40,000 คันนี้ 659,000 ค่ะพี่นะ ได้เบาะผ้านุ่มๆ ตึงๆ นะคะ ฟูๆ นะ ได้จอ Android นะคะ แอร์หมุนใช้งานง่ายๆ เกียร์ออโต้ด้วย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ คันนี้ราคาย้ำกันอีกทีนะคะ 659,000 นะคะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 11,000 นะคะ ได้สีเทาแรมโบไปใช้งานด้านหลังมีแอร์ไหมนะ ด้านหลังไม่มีแอร์นะคะ แต่ว่าจะมีที่ชาร์จแบตให้นะคะ ได้เป็นเบาะผ้าเช่นเดียวกัน ด้านหลังคันนี้นะ มีกล้องถอยมีเซ็นเซอร์ให้แล้วนะคะ ได้ทะเบียนนี้ไปเลยค่ะพี่ๆ หรือนะคะใครชอบตัว Stealth นะคะ ก่อนที่จะเป็น X Series มันจะเป็นตัว Stealth ก่อนนะคะ ตัวนี้เป็น 1.9 Z Stealth นะคะ ภายในนะ มีกล้องถอยมาให้แล้วนะพี่นะ คันนี้เนี่ยได้เป็นเกียร์ manual นะ คันนี้จะได้เป็นเกียร์ manual นะคะ แต่ว่ามีจอทัชสกรีนให้แล้วเรียบร้อยได้เบาะผ้านะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันคันนี้เลขไมล์นะคะ อยู่ที่ 78,000นะคะ คันนี้ 529,000 รถปี 18 นะคะ ตัว Stealth 4 ประตูยกสูง เนาะอ่ะหรือใครชอบคันนี้นะคะ คันนี้เนี่ยเป็นตัว M นะคะ คันนี้นะคะได้เบาะหนัง Coolmax ด้วยนะคะ เป็นเบาะทำความเย็นนะคะพี่ๆ ได้จอ touch screen แอร์ออโต้นะคะพวงมาลัยเนี่ยได้เป็น cruise control นะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูฝั่งนู้นดีกว่า เนาะ ดูด้านหน้านะคะ คันนี้เป็นตัว M นะคะ คันนี้ได้เป็นตัว M นะคะ มีเขี้ยว2เขี้ยวนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลยนะอ่ะไปชมฝั่งนี้กันนะคะ คันนี้เนี่ยพวงมาลัยนะคะ ได้เป็น multifunction แถมมี cruise control ให้ด้วย นะครับผมได้เป็น 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้ 779,000 นะคะ รถปี 23 ไมล์ 27,000 นะ ไมล์ 27,000 โลเท่านั้นพี่ๆขาอย่ารอช้าสนใจรีบทักรีบโทรหาลูกหมูได้เลย นะครับผมบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ แต่สำหรับใครที่ชอบแบรนด์รองนะคะ มาจัดคันนี้ นะคะ คันนี้อ่ะคันนี้ติดจองนะคะนิสสันนาวาร่านะสีแดงตัว Black Edition นะคะ คันนี้ไมล์น้อยเกียร์ manual ถ้าพี่สนใจเดี๋ยวรถเข้ามาเดี๋ยวหนูรีบเสนอให้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจนะ ทักมาได้เลยนะคะ ว่าสนใจนาวาร่าเดี๋ยวมีเข้ามาอีก เพราะว่าล่าสุดขายไป 5 คัน เข้ามาไม่ถึงอาทิตย์ขายไปแล้ว 5 คันนะคะ กับตัวนาวาร่านะคะหรือใครชอบ Rocco คันนี้ก็สวยงามเช่นเดียวกันได้เกียร์ออโต้นะคะ 659,000 รถปี 19 ไมล์ 96,000 นะคะ เป็นตัว 2.4G นะคะ ภายในนะคะได้เป็นเบาะไฟฟ้าแล้วนะคะ ได้เป็นเบาะหนังไฟฟ้าแบบนี้เลย มีจอให้นะคะแอร์ออโต้พวงมาลัย multifunction แล้วเรียบร้อยเนาะไมล์ 97,000 โลนะคะ ได้เกียร์ออโต้นะคะ โลโก้ของเขานะคะก็มีให้ครบคันแบบนี้เลยนะคะ ตามสไตล์ Rocco นั่นเองนะคะเดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะ มาต่อโซนด้านหลังกันเลยนะคะ คันนี้นะคะได้เป็นรีโวนะ คันนี้นะรีโวเป็นปี 2017 นะคะปี 2016 ไมล์ 98,000 รีโว 2.4e คันนี้ 459,000 ค่ะพี่ ภายในสวยมากคันนี้นำเสนอเลยสำหรับใครที่ชอบขับเกียร์ manual นะ ภายในแต่งเบาะมาให้ด้วยนะคะ ได้เป็นเบาะหนังแบบนี้พวงมาลัย multifunction ค่ะพี่ ได้จอเดิมโรงงานนะคะ คันนี้น่าจะมีเครื่องเสียงมาด้วยเกียร์ manual นะคะ สวยงามเลยคันนี้ 4 ประตูเกียร์ manual นะพี่ๆถ้าสนใจรีบทักรีบโทรเลยนะคะ เหลือคันเดียวแล้วนะ เป็น 2.4e นะคะ ได้ 2.4e นะครับผม คันนี้นะคะเป็น Revo 2.8G นะคะ Revo 2.8G นะคะ คันนี้ 399,000 รถปี 2016 ได้ตัวแคปยกสูงค่ะพี่ เกียร์ manual มีจอ touch screen ให้ได้เบาะหนังแบบนี้เลยนะคะพวงมาลัย multifunction นะคะ มีจอ touch screen แอร์ auto นะคะ 399,000 เท่านั้น รถปี 2016 ได้รีโวตัว 2.8G ไปใช้งานเลยนะคะ ถ้าพี่ๆสนใจคันไหนเป็นพิเศษนะคะ สามารถคอมเมนต์หาหนูได้เลยนะ คอมเมนต์มาหาลูกหมูได้เลยนะคะ ว่าชอบคันไหนยังอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวลูกหมูจะส่งรายละเอียดให้นะคะ นี่ก็เป็นอัปเดตรถกระบะคร่าวๆนะคะ ให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะ จะชอบ isuzu Nissan Navara หรือ Toyota Revo นะคะ สามารถทักหาโทรหาลูกหมูได้เลย สนใจคันไหนเป็นพิเศษอยากได้รายละเอียดคันไหนเพิ่มเติมทักมาได้เลยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และยิ่งเป็นพนักงานประจำพี่ฝากนิดนึงนะคะพนักงานประจำข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะคะ รับเงินผ่านบัญชีมีประกันสังคมมีสลิปเงินเดือน หรือหนังสือรับรองเงินเดือนนะคะพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เดิน statement ดีมีหน้าเพจให้ตรวจเช็คได้นะคะ อนุมัติภายใน 1 วันแน่นอนนะคะ ยิ่งมีเครดิต ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 4 ปี 2.79 ค่ะพี่ แต่ถ้าผ่อน 7 ปี ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 4.79 ไปเลย สนใจทักมานะคะ แต่สำหรับกลุ่มอาชีพอื่นๆนะคะ ขอมีเครดิตผ่อนดีผ่อนตรงนะคะ เกิน 1 ปีนะคะ ทักมาหาหนูได้เลยนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอน ขอแค่พี่ๆไม่ติดแบ็คลิสต์ไม่ติดบูโรมาหาหนูได้เลย ช่วยแน่นอนนะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ